ค่ะ สวัสดีค่ะ L4708 SP จดทะเบียนปี 58 นะคะ คันนี้ค่ะ ทีมงานว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ L4708 SP ปี 58 ตัวรถใบดัน ผานพวน DH24 6F ของช้างนะคะ ยางหน้าใหม่ 1 คู่ ยางหลัง 85-90% นะคะ น่าจะชนตอค่ะ ราคา 419,000 บาทค่ะ 419,000 บาทนะคะ หางยังไม่ทันได้ปรับนะคะ ดีไม่ได้ถือตัวประแจลงมาค่ะ ราคานี้เก็บสีใบดัน เก็บสีคานล่างไว้นะคะ แล้วก็ตัวหัวกระโปรงค่ะ ทำสี ส่วนอื่นเคลือบเงาทับไว้ ทำสีล้อนะคะ บอดี้อื่นๆ ไม่ได้ผุนะคะ บอดี้อื่นๆไม่ได้ผุค่ะ ช่วงใต้เบาะใต้อะไรก็ไม่ได้ผุนะคะ หลังคาเดิม ระบบไฟติดหมดนะคะ ระบบไฟติดหมดค่ะ PTO 4 Win เครื่องเดิมค่ะ เครื่องดีเกียร์ดี เครื่องเดิมค่ะ รอยมาร์กจากโรงงานมีครบทุกจุดเหมือนเดิมนะคะ คันนี้ 419,000 บาทนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็แวะเข้ามาชม มาทดลองขับที่ร้านของเราได้นะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลว ให้นะคะ พวกนี้ค่ะ ระบบการใช้งานทุกจุดปกติดีนะคะ น้ำไม่ดันเครื่องไม่ไอค่ะ เครื่องแน่นเครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ช่วงท้ายไม่มีผุนะคะ มีแค่ถลอกปอกเปิกนิดนึงค่ะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 1,700 นะคะ พื้นล่างก็ไม่ผุนะ จ้ะ จุด mark ตามน็อตตามอะไรต่างๆเหมือนเดิมนะคะ
ก็รอแน่น
หม้อน้ำปกติดีนะคะ
เรื่องเดิม
ค่ะ เครื่องเดิมรอย mark ต่างๆค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมทุกจุดนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบนะ เครื่องยนต์4สูบค่ะ ล้อหลังไม่มีแตกนะคะ DH 24 6F ด้านหลังเราเปลี่ยนโซ่ข้างซ้ายขวาให้แล้วก็ตัวกลางให้นะคะ ป้ามาดู PTO ให้หน่อย ไฟติดหมดนะคะ ไฟติดหมดตข1413ค่ะ ค่ะ PTO ปกตินะคะ ใบผาน 1 2 3 4 5 ค่ะ ใบผานตาช้าง ผานสวยนะคะ ผานสวยช้าง 24 ยางหลังค่ะ ยางหลัง 80-90% และแทบจะได้ใหม่ค่ะ ยางหลังค่ะ ดอกยังเต็มเหมือนเดิมนะคะ 13.6 26 ค่ะ ส่วนยางหน้าทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ คู่หน้า 1 คู่แล้วนะคะ 8-18 ค่ะ ฝากไว้ 1 คันนะคะ คูโบต้า L4708 SP จดทะเบียนปี 58 ค่ะ 419,000 บาทค่ะ เช็คพร้อมใช้ให้นะคะ 088-036-0853 085-087-6581 ค่ะ